พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันเกิดน้องพลอยนะครับ น้องพลอยมาตักบาตรตอนเช้านะครับ
Wow.
ที่ ตลาดน้ำขวัญเรียมวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตักบาตรยามเช้านะครับ
ตรงนี้
เดี๋ยวพระจะพายเรือมานะครับ
ตรงนี้
แล้วก็เราก็มาตักบาตร กันนะครับ
ตอนนั้นน้องพลอยไปน้องพลอยน้องพลอยได้กินไอติมในในเรือด้วย
โอ้โห อร่อยไหมครับ
แล้วสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ น้องพีทได้กินไอติมเปล่าตอนนั้น นี่น้องพีทก็ได้กินนะ น้องพีทเพิ่งเพิ่งตื่น
นอน
เดี๋ยวพระจะมาละ
ไม่ตื่นเช้า
ตื่นเช้ากันวันเนี้ย
พระกำลังสวดมนต์ให้พรนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปละกันนะครับ ระหว่างที่รอพระสวดมนต์ น้องพลอยหลับหรือเปล่า
พีท
พีทตื่นแล้ว วันเกิดน้องพลอยก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ มาแล้วมาแล้ว
นี่นะครับ ฝั่งโน้น ก็จะมีเหมือนกัน ฝั่งโน้นเป็นวัด บำเพ็ญใต้ ฝั่งนี้เป็นวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ
พ่อเก๋จ๋าน้องพลอยจะทำตอนเดินเพนกวินให้ดู พ่อโนเห็น
พระมาแล้ว
ลงมาเลยครับ น้องพีท วันนี้คนเยอะมากเลย
ครับ
อุ้ย มีหมามาตักบาตรด้วยนะครับ หมาพันธุ์โกลเด้นนั่นเนี่ย ไปเลยน้องพลอย พีทระวังหมาด้วยนะ นี่มาแล้วมาแล้ว ถอดรองเท้าก่อนนะครับ อ้าว หมามาอีกแล้ว จะแย่งรองเท้าน้องพีทหรือเปล่าเนี่ย พลอยระวัง สาธุเลยลูก อ้าว สาธุก่อนครับ สาธุ
บรรยากาศตลาดน้ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าเช้าอยู่ เรามาตักบาตรตอนเช้าเฉยๆนะครับ
ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับ เชื่อมระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือและก็วัดบำเพ็ญใต้นะครับ
ถ่ายเลย เออถ่ายชีวิตเลยเหรอ
ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ น้ำก็จะดำนิดนึง
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูควายกันไหมลูก
โอเคปล่อยพูดได้แล้วกันนะ
ควายพูดได้เหรอ
ใช่
มันจะพูดว่ายังไงเนาะควาย
ไม่รู้ นี่ไปทางนี้
ป่ะ
น้องพลอยกับน้องพีทอยากให้อาหารแพะ
วันนี้ก็ให้อาหารแพะกัน แพะน้อย
พีทลูบหัวมันระวังนะลูก
โอ้โห ถ้าปลาหรือลูกหรือลูกหัวได้
น้องพีทน้องพีทให้ตัวน้อยหน่อย
น้อยอยู่ไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ นู่นไง ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีตัวเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็หิวเหมือนกัน
ถ้าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ น้องพลอยมีการหลอก
ล้าง พ่อเราเห็นลิ้นมันด้วย
เห็นอะไรนะลูก
เด็กๆมาถ่ายรูปกัน
นี่ตลาดน้ำขวัญเรียมเขามีควายด้วยนะครับ เออ
ตัวนี้เขาแหลมมาก
ไม่ใช่ฝนตกน้ำพุ ฝนมันไม่ได้ตกมันเป็นแค่น้ำพุ
แม่ป๋อบอกฝนตกแต่ว่าเด็กๆบอกว่าไม่ใช่ฝนตกเป็นน้ำพุ
พัดฝน
เราไปเข้าไปอยู่ในอันนี้
เดี๋ยวแม่ป๋อจะไปอยู่ในบ้านนะครับ เขาทำไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับ เด็กๆก็จะเข้าไปด้วย เนี่ยนะครับ โอ้โห ออกมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
จะเอโลก เอาหนึ่งสองสามยิ้ม
ตรงนี้เขามีปลาด้วยนะครับ
โซนปลาคาร์ฟนะครับ แต่ว่าให้อาหารปลาไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำเน่านะครับ เด็กๆขำกัน
พีทบอกว่าหมาจะขับรถ ขับรถกอล์ฟ
ตัวเบลอเลย ระวังนะลูก
ชิ้นใหญ่มาก
ควายใส่แว่นตานะเนี่ย ครับพระ
น้องพีทเขาอยากถ่ายรูปกับควายใส่แว่นตา
พีทเรือมาแล้ว เรือมาข้างหลัง โอ้
ลำใหญ่มากเลยน่าจะมาจากตลาดมีนนะครับ
ตอนนี้มีจักรยานสามล้อ
น้องพีทไปนั่งมาโยกลูกนั่นตรงนั้นนะครับ
น้องพลอยจะขี่ม้าหนียักษ์
หมาหมุนยักษ์เหรอครับ
น้องพลอยขี่ม้าหนียักษ์
นี่ข้างหลังมีเดอะฮักยักษ์เขียว พี่พลอยกลัวก็เลยมานั่ง มาโยก
มันดีอีกม้า
ครับ
ขี่ม้าหนียักษ์ขี่ม้าหนีเลย
คนนี้ขี่ม้าหนียักษ์
ขี่ม้า
เฮ้ยมันกระต่ายป่ะน่ะ
ขี่หนูหิน
พีทขี่นี้จะจับขี่ยักษ์
นี่นะครับเดอะฮักยักษ์เขียว ไดโนเสาร์ด้วย
ไอ้
เป็นป้ายวัดบำเพ็ญเหนือ นี่ซูเปอร์ฮีโร่
พีทมาทางนี้
เรามีที่บ้านทุกตัวเลยตัวเนี้ย อ่าพี่พลอยเขาไปแอบอยู่ในกองโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์
เห็นด้วยพีท
โอ้ข้างหลังประดับประดาสวยงามมีดอกทิวลิปข้างหลัง สวัสดีครับออกไม่ได้ใช่ไหมครับ จบด้วยการตีฆ้อง ถามพี่พลอยไหนอีกรอบสิ
ข้างในดีเลยอ่ะ
ระหว่างทางกลับบ้านเด็กๆก็แวะตีฆ้องกัน ตรงนี้ก็มีระฆังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย